มีการชิมด้วย
ชิมน้องแม่ดูนะ น้อง
น้องปรุงอะไร
น้องน้องปรุงอันนี้แล้วเอา แม่น้องเอาหลอดตามแล้วเอาใส่ปากเลย
พี่ให้น้องกินเด้
อุ้ยน่าอร่อยมากเลยดูสิ ดูสิไม่ถามวิดีโอเหรอ ดีแล้วเฮ้ยข้าวลองซิมนะคะ เห็นฟังซิมก็เลยอยากซิม
อันนี้ อันนี้คือข้าวกันไหลไหล
น้องอยากกิน น้องอยากกินด้วยนะ
เอาเล่นด้วยกันเลยแหละ
น้องอยากกิน น้องบอกว่าอย่างนั้นน้องไม่ชามะนาวใครอ่ะอันที่พี่บุญซื้อมา
น้ำมะนาวพี่
พี่บุญซื้อมา
ไปไหนคะทีนี้น่ะหืม
ทำร่างตรงนี้มา